ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เขียนโดยคุณฟองสนาน จามรจันทร์มานำเสนอครับ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2569 ลีลาชีวิตบุคคลสำคัญปี 2569 คำทำนายนี้เป็นเพียงลีลาชีวิตกว้างๆเท่านั้น และได้จากข้อมูลส่วนตัวที่เปิดเผยทั่วไปเป็นสาธารณะ แต่ถูกจำกัดจากไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอน กำหนดลัคนาไม่ได้คำทำนายอาจคลาดเคลื่อนหรือพลิกได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเกิด 21 มีนาคม 2497 วางลัคนาไว้ที่ราศีมังกร หลังจากซ้อมได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีโพมาแล้วอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะมาช้าระหว่าง 19 พฤษภาคม ถึง 22 สิงหาคม 68 ครั้นตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ถึงสิ้นปี 2569 ถึง 12 เมษายน 2571 เป็นเวลา 2 ปีครึ่ง ปรากฏการณ์ใหญ่ในชีวิตคือท่านทายหมายได้เพลิดเพลายยศเงินทองและเสียอะไรไปได้กลับมา ปีที่แล้วได้นายกรัฐมนตรีโพเพียงแต่จะอะไรและเมื่อใดเท่านั้นแต่ต้องระวังสุขภาพอนามัย คุณอนุทินชาญวีรกูลเกิด 13 กันยายน 2509 วางลัคนาไว้ที่ราศีเมษ ด้านบวก ตั้งแต่ต้นปีถึง 13 กันยายน 2569 ดาวประจำชีพยังเป็นสิริมงคลจึงจะเจริญรุ่งเรืองด้วยตัวเอง มีภูมิคุ้มกันสามารถต้านทานด้านลบที่จะเกิดกับดวงชะตาได้และจะได้บริวารมาก บริวารสีจรตามลีลา ระหว่างประมาณ 23 กุมภาพันธ์ถึงประมาณ 2 เมษายน 2569 ได้อะไรสมใจตามโฉลกสมฤดีบำเหน็จมีได้สุขใหญ่ อังคารสีจรลาภะ ระหว่าง 2 เมษายนถึง 12 พฤษภาคม 69 เสียอะไรไม่มีโอกาสได้กลับมาและแม้จะมีความอึดอัดใจบางอย่าง อังคารสีจรวินาศ ระหว่าง 12 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายน 69 มีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตตามโฉลก ถ้าเป็นเชื้อสายขุนนางจะนั่งกินเมือง อังคารสีจรทับลัคนา ด้านลบแทรกตั้งแต่ต้นปีถึง 13 กันยายน 69 ไม่ว่าดาวประจำตัวจะโดดเด่นมีโชคลาภขนาดไหนต้องระวังคบเพื่อนสมัครพรรคพวกเพราะมีโอกาสผันผวนเป็นพิษให้เดือดเนื้อร้อนใจต้องรับมือแก้ไขตลอดเวลาทั้งพวกเทาๆนักเลงวัยรุ่นคนแก่คนเก่า คือมีเรื่องท้าทายตบะบารมีเป็นระยะระยะเพราะสหายทางการเมือง ตั้งแต่ต้นปีถึง 13 กันยายน 69 ระวังมีเรื่องเพราะคำพูดหรือเอกสารลายเซ็นแบบเอาเรื่องคนอื่นมาเป็นภาระ คล้ายๆคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกแต่งตั้งทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรี ทำให้ต้องพ้นจากตำแหน่ง ความของเขาเอามาใส่ตัวตน จังหวะลบถูกกล่าวหาเรื่องเอาของหลวง วิธีการรับมือเกณฑ์ลบนี้ตำราบอกต้องบูชาบรรพบุรุษหรือบรรพชนผู้สูงอายุในตระกูลหรือของเก่าโบราณ และหลังวันเกิดที่ 13 กันยายนเป็นต้นไปถึงสิ้นปี 69 เฝ้าระวังของรักทั้งหลายให้ดี ระวังมีเรื่องขัดใจญาติพี่น้องหรือคนที่รักเหมือนญาติและเลือดตกยางออก และระวังคู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิตเช่นพรรคร่วมอุดมการณ์เป็นพิษ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเกิดจันทร์ที่ 18 พฤษภาคม 2530 ไม่ทราบเวลาเกิด ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไปมีแนวโน้มเสียอะไรไปต่อสู้แล้วได้กลับมา เช่นเสียตำแหน่งสสแล้วลงเลือกตั้งก็ได้กลับมาเป็น และเป็นผู้ทรงมีอิทธิพลคนหนึ่งและได้แบบล้นหลามแต่ก็ต้องระวังคดีความหรือถูกหลอก ตั้งแต่วันคล้ายวันเกิดที่ 18 พฤษภาคม 69 ถึงสิ้นปี จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจที่กระทบตำแหน่งตบะบารมีมีโอกาสรักษาตำแหน่งไว้ไม่ได้ เสียของรักใหญ่ยุ่ง เช่นที่คุณแพทองธารชินวัตรและคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคผ่านปรากฏการณ์นี้มาเมื่อปี 68 ตามโฉลก กาลีเป็นเดชธำรงเดชไว้มิคงด้วยถูกเบียดเบียนบีทา วิวาทวิบัตินานาอริพาราจะรุมให้ร้อนรำคาญ คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เกิด 3 สิงหาคม 2507 สหราชอาณาจักรลัคนาสถิตกรกฎ เริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีถึง 3 สิงหาคม 69 ไม่ว่าจะอยู่ภาคเอกชนหรือการเมืองมีสื่อล่อสำหรับตำแหน่งสำคัญตามโฉลก เดชเป็นสีเกลื่อนกลายสีเป็นเดชหมายถูกกันจะได้กินเมืองแคบเข้ามาคือให้จับตาระยะ 31 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน 69 เพียงแต่จะตำแหน่งอะไรเท่านั้น พฤหัสบดีตรึงพระอาทิตย์ ส่วนปรากฏการณ์ใหญ่ในชีวิตคือตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ถึงสิ้นปี 69 มีทั้งอะไรที่ได้มักจะรักษาไว้ไม่ได้ และเสียอะไรไปแล้วต่อสู้เพื่อให้ได้กลับมาผสมโรงสนุกสนาน คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ เกิด 8 เมษายน 2518 ไม่ทราบเวลาเกิด ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไป โชคลาภจะพูนเพนและเสียอะไรไปได้กลับมาแต่ระวังคดีความ ลุ้นมีตำแหน่งรอบนี้มิถุนายนถึง 19 ตุลาคม 69 ดร.ทักษิณชินวัตรเกิด 26 กรกฎาคม 2492 ลัคนาสถิตราศีกัน ตั้งแต่อายุ 75 ถึง 83 ปี 4 เดือน ทำอะไรใหม่ๆ ความหวังความสุข หรือเรื่องเกี่ยวกับลูกๆหลานๆในดูแล หรือความยิ่งใหญ่ของเจ้าชะตา ออกแนวบวกเบื้องต้น สุดท้ายพลิกผันเป็นลบ ไวยสีเทียบอริ เช่นลูกสาวได้เป็นนายกให้ชื่นใจ แต่สุดท้ายหลุดจากตำแหน่งพร้อมความเสียหายยากจะกู้คืน หรือพ้นคุกช่วงแรกดูยิ่งใหญ่แล้วต้องกลับเข้าคุก เมื่อลีลาชีวิตรวมเป็นเยี่ยงนี้ ระยะ 8 ปี 4 เดือนนี้จึงต้องพยายามรักษาสิ่งบวกๆที่ได้ไว้ให้ได้ ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ถึงสิ้นปี 69 พ้นเกณฑ์กรรมเก่าที่แรงจัด แต่ต้องตั้งรับเกณฑ์ลบใหม่ในชีวิตจากสภาวะชะตาแตกห่วงหน้าพะวงหลัง กินไม่ได้นอนไม่หลับ ทั้งเรื่องในบ้านและทางชีวิตและครอบครัวที่อยู่อาศัย บริวารทั้งหลายโดยปัจจัยมาจากเรื่องลูกหลาน ถอยอาหารบริวารจะจากไป แต่ด้านบวกยังมีขุมทองโชคลาภให้ขุดอีกมาก เกณฑ์บวกต่อเนื่องตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว คือตั้งแต่ต้นปีถึง 22 พฤศจิกายน 69 เกณฑ์ยังสู้แล้วได้ลาภบนเงื่อนไขที่ว่าต้องไม่ขัดใจอะไรกับใคร และเกณฑ์บวกแทรกเข้ามาให้ชะตาเข้มแข็ง และคาดว่าจะได้ออกจากคุกหรือสถานที่จำกัดเสรีภาพ มาใช้ชีวิตข้างนอกให้สดชื่นขึ้น คือวันคล้ายวันเกิดที่ 26 กรกฎาคม ถึง 19 ตุลาคม 69 บนเงื่อนไขได้ครึ่งเสียครึ่ง เกณฑ์ลบแทรกเข้ามาในชีวิตอย่างเหลือเชื่อไม่น่าเชื่อ ออกจะเกิดอย่างโลดโผน คือตั้งแต่ 22 พฤศจิกาถึงสิ้นปี 2569 แล้วยาวไปถึง 18 เดือน ต้องระวังเสียของรักกระทบจิตใจมาก คุณแพทองธารชินวัตรเกิด 21 สิงหาคม 2529 สหรัฐอเมริกา ไม่ทราบเวลาเกิด ตั้งแต่ต้นปีถึง 21 สิงหาคม 69 อำนาจตบะบารมียังถูกท้าทายเป็นระยะระยะ ปรากฏการณ์นี้เริ่มมาจากวันเกิด 21 สิงหาคม 68 ที่ทำให้เสียตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจราวไฟแผดเผาหลายเรื่อง หลังจากนั้น 1 ปี วันเกิดคือ 21 สิงหาคม 69 ถึง 21 สิงหาคม 70 ชะตาอับทำอะไรได้ครึ่งเสียครึ่ง ตำราบอกให้สงบจิต อย่างไรก็ตาม มีช่วงหัวหน้าเทวดาประจำตัวจะอำนวยอวยชัยให้ชีวิตคือ 20 ตุลา 69 ถึงสิ้นปี เกณฑ์นี้พอจะช่วยคานเกณฑ์ลบในชีวิตเรื่องคดีความที่จะเริ่มอย่างดูเดือดไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึงสิ้นปี 2569 ยาวนานไป 18 เดือนได้บ้าง คุณชัยชนกชิดชอบ เกิดวันที่ 14 กรกฎาคม 2533 ไม่ทราบเวลาเกิด ตั้งแต่ต้นปีวันเกิดที่ 14 กรกฎาคม 69 ยังมีสื่อด้านบวกส่อให้เห็นว่าจะได้ตำแหน่งสำคัญตามโฉลก เดชเป็นสีเกลื่อนกลาย สีเป็นเดชหมายถูกกันจะได้กินเมือง แต่ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใด ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไป ระยะเวลา 2 ปีครึ่ง เจ้าชะตาต้องเตรียมรับปรากฏการณ์ด้านลบจากพระเสาร์จร ที่จะสาดรัศมีทุกข์ใส่ชีวิตหลายเรื่องไม่เลือกเป้า ที่มีสักเรื่องสองเรื่องที่จะใหญ่ฝากรอยแผลเป็นให้ตีฝ่าแบบหนักหน่วงตั้งแต่เกิดมา คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค เกิด 21 กุมภาพันธ์ 2502 ไม่ทราบเวลาเกิด หลังจากเกิดเรื่องตกจากตำแหน่งรัฐมนตรีและสมาชิกพรรคกระเจิดกระเจิงไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ครั้นตั้งแต่วันเกิดปีนี้ถึง 21 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไป พ้นเกณฑ์โชคร้ายเรื่องตำแหน่งและอำนาจ มีได้ลุ้นตำแหน่ง คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เกิด 1 พฤษภาคม 2504 วางลัคนาไว้ที่ราศีพฤษภ ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไป เป็นระยะเวลา 2 ปีครึ่งที่เสียอะไรไปสู้แล้วได้กลับมา ลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัย ฉะนั้นระหว่างนั้นเสียอะไรไปก็ขอให้สู้กลับ หรือบางเหตุการณ์ระหว่างนี้อาจจะยอมเสียก่อนได้ เช่นคุณอนุทินชาญวีรกูลยอมเสียมหาดไทยไปก่อน สู้แล้วได้กลับมาและได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นของแถม ระหว่างนั้นเกณฑ์ด้านลบแทรกคือต้องระวังสุขภาพอนามัยหรือการทรยศหักหลัง ระหว่าง 1 พฤษภาคม 69 ถึง 1 พฤษภาคม 70 เป็นปีทองของงาน ตั้งแต่ 1 มิถุนายนถึง 19 ตุลาคม 69 บุญเก่าช่วยหนุนนำดวงชะตาแรงมาก ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส เกิด 17 กันยายน 2514 ไม่ทราบเวลาเกิด หลักใหญ่ฟื้นดวงชะตานี้แรงมาก แบบฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง แล้วตำราบอกจะได้ดีก่อนตาย แต่ด้านลบคือแรงมาก ชีวิตจะมีดอกเป็นระยะระยะ เช่นที่ผ่านมาถูกกลั่นแกล้งจากระบบราชการก่อนแล้วมาเป็นรัฐมนตรีเหนือคนที่กลั่นแกล้งแบบชวนตาค้าง ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไปถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตำแหน่งใด ต้องแบกรับภาระหนักทั้งของเก่ากรรมเก่าและความผิดหวัง คุณสุภจีสุธรรมพันธ์เกิด 15 เมษายน 2507 ไม่ทราบเวลาเกิด ระหว่าง 15 เมษายน 69 ถึง 15 เมษายน 70 จะได้ตำแหน่งที่ตำราบอกกินเมืองตามระดับวาสนาเพียงแต่ที่ไหนอะไรเท่านั้น คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเกิด 21 มิถุนายน 10 วางลัคนาไว้ที่ราศีพิจิก ชีวิตเจอทุกข์หนักมาตั้งแต่มีนาคม 66 ซ้ำต้องมารับผิดที่ไม่ได้ทำเอง เพียงแต่ไม่ได้กำกับดูแลให้ดีในโครงการรับจำนำข้าว ต้องชดใช้หนี้หลวง 10,028 ล้าน ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เริ่มออกจากทุกข์ใหญ่ เพียงแต่จากนั้นไปอีก 2 ปีครึ่งได้อะไรยังจะกลางๆอยู่ และตั้งแต่ 31 พฤษภาคม 69 เป็นต้นไป หัวหน้าเทวดาประจำตัวหายป่วยออกจากห้อง ICU มาอำนวยอวยชัยให้ชีวิตหลายด้าน และตั้งแต่ 22 พฤศจิกายนถึงสิ้นปี 69 ยาวไปถึง 10 มิถุนายน 71 เป็นเวลา 18 เดือน มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้สถานภาพพระภูบาลให้สถานยศเงินทอง คุณพริศวัชรสินธุเกิด 10 ธันวาคม 2535 ไม่ทราบเวลาเกิด ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 69 เป็นต้นไป ถึงสิ้นปีเสียอะไรไปแล้วสู้ได้กลับมา มีลุ้นตำแหน่งสำหรับรอบนี้ระหว่าง 31 พฤษภาคม ถึง 19 ตุลาคม 69 ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกคน